การรำลึกถึงบูรพกษัตราธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีมาแต่แรกสถาปนาพระนครใหม่ ณ กรุงรัตนโกสินทร์ ดังปรากฏเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระเทพบิดร คือพระรูปสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ปฐมวงศ์ผู้สร้างกรุงเก่า มาแปลงเป็นพระพุทธรูปหุ้มเงินปิดทอง ประดิษฐานในหอพระเทพบิดร สำหรับถวายบังคมในพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา และโปรดให้สร้างเครื่องราชูปโภค เนื่องในวีรกรรมสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เชิญตั้งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นประเพณีสืบมา ในการพระราชพิธีเนื่องด้วยการครองสิริราชสมบัติ พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรี จะเสด็จไปทรงบวงสรวงสังเวย สมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราช กรุงศรีอยุธยาเป็นราชประเพณีดังคำประกาศสังเวยพระเจ้าแผ่นดินกรุงเก่าที่จับใจยิ่งตอนหนึ่งว่า สวมชีพข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคม สมเด็จพระบรมกษัตราธิราชเจ้า ผู้ผ่านแผ่นดินกรุงเก่าทุกๆพระองค์ มาตั้งแต่สมเด็จพระรามาธิบดี บัดนี้สมเด็จพระบรมกษัตราธิราช ผู้ผ่านพิภพกรุงเทพทวารวดี มีพระราชหฤทัยนับถือขอบพระทัยที่ได้ทนุบำรุงรักษาบ้านเมืองมาจนทุกวันนี้ พระมหากษัตริย์อยุธยาหลายพระองค์มีพระราชกรณียกิจสำคัญที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แผ่นดินไทยเป็นต้นว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งคุณหลวงพะงั่วและสมเด็จพระบรมราชาที่สองเจ้าสามพระยาทรงขยายอำนาจและอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้จัดระบบบริหารราชการแผ่นดินและการควบคุมกำลังที่เรียกว่าศักดินา สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองได้เจริญสัมพันธไมตรีทางการค้าและการทูตกับประเทศตะวันตกเป็นครั้งแรก ส่งผลให้ไทยรับวิทยาการความเจริญด้านต่างๆ และส่งเสริมให้อยุธยาพัฒนาขึ้นเป็นศูนย์กลางทางการค้านานาชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมเด็จพระสุริโยไทยทรงเป็นวีรสตรีไทยที่เสียสละพระชนชีพเพื่อปกป้องสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชและเสด็จไปตีเมืองหงสาวดีทรงเป็นนักรบและนักปกครองที่พระปรีชาสามารถ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตกับชาติตะวันตกอย่างกว้างขวางทั้งฝรั่งเศส อังกฤษ ฮอลันดา คณะทูตที่ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่ 14 ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติ ในสมัยนี้มีบาทหลวง คณะทูต และพ่อค้า เขียนบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับอยุธยาหลายเล่ม กลายเป็นเอกสารสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยที่ได้สร้างสรรค์ความเจริญให้แผ่นดินไทย เช่น พันท้ายนรสิงห์ผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ โกษาปาน ราชทูตที่เดินทางไปฝรั่งเศส ชาวบ้านบางระจัน ซึ่งสละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ให้คงความเป็นชาติไทย สืบมาจนถึงทุกวันนี้